พี่แชร์เอาต่อหนึ่งมาดูหน่อย
โอ้ยสัตว์ถ่ายคลิปเลยเหี้ย
อ้าวผมจะซื้อ ก็
มึงไม่ซื้อหรอก
แล้วพี่ไม่คิดว่าผมจะซื้อมาไง เฮ้ย
วันนั้นประเทศไทยหิมะอังตก
เอาเท่าไหร่อ่ะพูดมาเลย
45,000
45,000 40,000ได้ไหมคำเดียวจบ
มึงถ่ายคลิปอยู่ในสัตว์
ชิบหายแล้วต่อเขาโดนก็ต้องซื้อ ใช่ไหมพี่38,000นะเดี๋ยว10 นาทีเดินมาคืนอะไรหมายถึงเดี๋ยวถ้าขายคืน38,000ใช่ไหมรับ24 ชั่วโมงเปล่า
จ่ายมาก่อน40,000
เอา43,000แล้วกันพี่แจ๊คไม่เป็นไรนะพี่แจ๊คไหวไม่ไหวแล้วแต่พี่นะ
มันเต็ม
แอร์เป็นไทยว่าผ่านก่อน
อ่านก่อน
<laughs> ให้จะเอาอะไรพี่บอมเลยดีกว่าถ้าพี่บอมขอผมก็ให้
ต่อคำหนึ่งได้ไหม
ได้พี่บอม
30,000
พี่แม็กก็สายตรงเลขหนึ่งนะเดี๋ยว
ว้าว
เอา43,000ได้ไหมพี่ ไม่ถึงสี่
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้วนะ42,000ได้ไหมพี่ปล่อยเท่าไหร่อ่ะ
30,000ได้ไหม
มันมีไหมเนี่ยคนซื้อเนี่ยทุกวันเนี้ยตองหนึ่งซื้อเท่าไหร่ครับพี่โน้ต
นี่เหรอ
42,000ได้ไหมพี่แบบ
เอาไป40,000
อะไรนะ
40,000
40,000ไม่ได้ทุนบวกให้น้องหน่อยไป
40,000เหอะ40,000ให้พี่เหอะ40,000เออ40,000เถอะ
สุดท้าย40,500อ่ะให้น้องหน่อยไป
อ่ะจบไป
อ่ะตามนั้นพี่
โอ้โหสุดยอด
<laughs> หน้าหมาป่ะมึงเนี่ย
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
<laughs> มึงหน้าหมาปะเนี่ย
ที่นี่มันสุดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่สมัยอ้ายแล้ว
<laughs> เรื่องพระ
เรื่องผู้หญิงอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องพระดิ
เลย